นี่ละแนวได้มื้อนี้ เอาหามาได้
อ้าวใส่เท้าลงไป
บาดนี้ครับเป็นวิธีการ เฮ็ดให้เอี้ยนน่ะบ่คาวนะครับบ่เมือกแล้วก็เป็นการ คั่วเอี้ยนนะครับ ของสูตรโบราณนะครับ ให้
ต้องหูดเมียกมันออก
พ่อใหญ่ไทยเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งเอาขี้เถ้านะครับ
อย่าไปอย่าไปอย่าไป
ขี้เถ้ามาหวดโอ้ยหูด <laughs> หูดเอาเมือกออก ครับ แล้วมันสิบ่ลื่นพร้อมเนาะ บ่มื่นนะครับ เอา
สดๆเลยนะครับได้ดิ
สดๆครับสดๆ
ออกจากบั้งใหม่ๆเลย
นี่หูดเอา เมียกข้าวออก เออ คือดังจังซั่น <laughs> มันลั่น
ลัน ลันสู่
<laughs> เอา โอ้รีดเอาข้าวออกครับ รีดเอาความข้าวออก บาดนี้ สิเหลือ เมือกบ่เหลือเมือกเนาะบัดเนาะใส่
พี่อยู่มือพี่
เมือกพูดนะพูดนะเมือก
เตียดมือเต็มมือหมด
ก็สิบ่เมือกแล้วบัดนี้ครับ บ่มื่นแล้วบัดนี้
แต่พอตาแม่เพิ่นว่าเฮ็ดจังซี่แหละ
ครับ หูดขี้เถ้าเด้อครับเด้อ สูตร โบราณเพิ่นว่า งานปวด ออกกำลังกาย <laughs> ลั่นปวดเลย ครับนี่เป็นขี้เถ้าครับ
เอาเท่าผ่านไป
ขี้เถ้านะครับ อ้าว
เท่าผ่าน
ขั้นตอนเถ้าบัดนี้ ผ่านไปแล้ว เอาล้างมือก่อน
เนี่ยมันติดมือ
<laughs> เอา ดิ้นดิ้นดิ้น บาดนี้สิเฮ็ดจั่งใดต่อ
ตอนสอง
ขั้นตอนที่สองก็คือ
ใบข่อย
เอาใบข่อยครับ
นะ
หูดเอาแต่ใบ หูดเอาแต่ใบครับ ยองใส่กัน ยองให้มันเป็นอีหยัง
เอาเมียกออกอยู่ที่โซ่
เอาเมียกออก นี่ครับสูตรโบราณ สูตรเก่าสูตรแก่
ห่วยห่วยห่วย
เอา
สิไปไส
ทีนี้บัดนี้ ยองใส่กัน ความคาวก็จะได้ออก ปล่อย นี่ครับย่องแล้วก็ ไล่คาวออกจากปู
อย่างนี้สิเริ่มให้มันกินเหล้า
อ๋อสิให้มันกินเหล้านำบัดนี้ ยังสิดับคาวบ่
แม่น
อ๋อ ไม่ใช่เพิ่นสิให้เอียนกินเหล้าครับ
ใส่ถุงค่อยบ่โดด
<laughs> ใส่ถุงจังบ่โดดเนาะ
แม่น
โดดดงโดดดง
งานบ่มีขาก็มีอยู่เด้อ
<laughs> ขั้นตอนต่อไปครับดับคาวอีก จับใส่ในถุงครับ
เข้าถุงเข้าถุง
เข้าถุงจังโดดบ่ได้
แต่ป่านนี้ยังสิออกอยู่น่ะ เก่งแท้
ยังบ่เบิดแห้งอยู่นี่ เอา ลงไปลงไป นี่
เอาจักเป่งนะ
เอาให้เพิ่นกินเหล้าเนาะ ให้เพิ่นกินเหล้าครับ เอาให้กินเหล้าขาวจุบจับจุบจับเลยบัดนี้เอา
นะ
เอา นี่ครับแก้คาว โอ้เสียงจุบจับจุบจับ แซ่บข้างนอกบัดเนาะ
ฟังเสียงฟังเสียง
เอียนกินเหล้านี่ <laughs> จุบจับจุบจับเนาะ เอา ครับ นี่คือเอียนกินเหล้าครับ เมาบ่สูบัดนี้
มีแต่คนเมาเอียนเมามันก็ได้
อันนี้บ่แม่นโหดร้ายเด้ครับ หมายความว่าเป็นอาหารการกินครับ
ดับคาวคือกัน
ดับคาวให้เอียนครับผม แต่ก็สิบ่สูตรก็สิบ่สำเร็จ ก็สิคาวคือเก่านะครับ
เมาแล้วครับเมาแล้ว
เมาแล้ว <laughs> เอียนเมาเหล้าแล้วเบิ่งที่ละบัดนี้ อ่อนเอหลีเอา บักนั้นยังบ่สิ้นฤทธิ์อยู่นั่น ครับ อันนี้ก็สิคั่วเนาะครับเสร็จขั้นตอน เรื่องของ เฮ็ดจั่งใดเอียนจั่งสิบ่คาวนะครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วต่อไปก็คือขั้นตอนการคั่วครับ
โอ้หอมเว้ย
<laughs> หอมเหล้า <laughs>
หอมกินละมุด